TOT ความต้องการหม้อแปลงพุ่งสูงสุดยอดสั่งซื้อรอส่งแต่ 1.7 พันล้านบาท Thunhoon อัปเดตข่าวหุ้นกองทุนประกันและการลงทุน เริ่มต้นด้วยความจริงที่น่าตื่นเต้น ความต้องการหม้อแปลงไฟฟ้าของ TOT กำลังพุ่งสูงอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับยอดคำสั่งซื้อสะสม หรือ backlog ที่สูงถึง 1.7 พันล้านบาทนี่เป็นสัญญาณชัดเจนว่า ตลาดกำลังให้ความสนใจกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทอย่างมาก แต่จุดที่หลายคนอาจพลาดคืออะไรคือสาเหตุ และผลกระทบต่อธุรกิจในระยะยาว Thunhoon คือสำนักข่าวด้านการลงทุนอิสระที่มุ่งเน้นให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับหุ้นกองทุนประกันและการลงทุน โดยไม่เพียงแค่รายงานข่าว แต่เรายังวิเคราะห์เศรษฐกิจมหภาคการเงินส่วนบุคคลภาษี และแนวทางบริหารความเสี่ยงจุดเด่นของเราคือการสรุปเนื้อหาซับซ้อนให้เข้าใจง่าย พร้อมแหล่งอ้างอิงชัดเจน เพื่อช่วยให้ผู้ลงทุนสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจและแม่นยำ ติดตามอัปเดตข่าวสารและบทวิเคราะห์ทุกวันจากทีมงานมืออาชีพของเรา เราครอบคลุมทั้งหุ้นกองทุนประกันรายได้คงที่ไปจนถึงภาพรวมเศรษฐกิจ ด้วยการวิเคราะห์ทั้งเชิงพื้นฐานและเชิงเทคนิค บรรณาธิการของเราจะสรุปผลการประชุมผู้บริหารบริษัทติดตามการหมุนเวียนของแต่ละอุตสาหกรรมและแปลงกฎระเบียบที่ซับซ้อน ให้เป็นภาษาที่นักลงทุนเข้าใจง่ายนอกจากนี้ยังมีบทความอธิบายเชิงข้อมูลสรุปข่าวเช้า และคู่มือการจัดพอร์ตลงทุนและบริหารความเสี่ยง ซึ่งเหมาะกับทั้งผู้เริ่มต้น และนักลงทุนที่มีประสบการณ์ เราไม่เพียงแค่ผลิตบทความแต่ยังสร้างอินโฟกราฟิก และวิดีโอสั้น เพื่อเน้นตัวเลขสำคัญปัจจัยกระตุ้น และสถานการณ์ต่างๆ เป้าหมายคือช่วยให้คุณมุ่งเน้นในสิ่งที่ขับเคลื่อนตลาดและสิ่งที่สำคัญต่อผลตอบแทนระยะยาวจริง ๆ คุณสามารถใช้เมนูนำทางเพื่อสำรวจหมวดหมู่หลักของเราได้ดังนี้ ข่าวล่าสุด Thunhoon โฟกัส บทวิเคราะห์เด่น กองทุนประกันและคริปโตหน้าเนื้อหาแต่ละหน้าออกแบบให้มีหัวข้อหลักชัดเจน H1 แบ่งย่อยด้วยหัวข้อรองพร้อมลิงก์ภายในเพื่อช่วยให้คุณเข้าใจบริบท และติดตามบทความต่อเนื่องสำหรับผู้ที่เข้ามาครั้งแรกแนะนำเริ่มจากข่าวสรุปเช้าในหมวดข่าวล่าสุดจากนั้น จึงบันทึกหน้าบทวิเคราะห์เพื่ออ่านท้ายวันหากต้องการทราบแนวทางการทำงานของบรรณาธิการสามารถเข้าไปที่หน้าประวัติ About หรือสำหรับความร่วมมือ และสื่อติดต่อ ได้ที่หน้า Contact เนื้อหาบนเว็บไซต์นี้จัดทำเพื่อการศึกษา และให้ข้อมูลทั่วไป การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน และตัดสินใจด้วยวิจารณญาณของตนเอง หากต้องการติดตามข่าวหุ้นกองทุนประกันและการลงทุนแบบต่อเนื่องโปรดบุ๊กมาร์กหน้าแรก และเลือกหัวข้อที่สนใจจากเมนูด้านบน ลิงก์สำคัญสำหรับผู้สนใจ ข่าวล่าสุด https://thunhoon.com/category/new Thunhoon โฟกัส https://thunhoon.com category e0b8 97 e0b8 b1 e0b8 99 e0b8 ab e0b8 b8 e0b9 89 e0b8 99 โฟกัส บทวิเคราะห์เด่น https://thunhoon.com/category/stationals กองทุนประกัน https://thunhoon.com/category/fund-insurance คริปโต https://thunhoon.com/category/crypto หุ้นต่างประเทศ https://thunhoon.com category E0B8 AB E0B8 B8 E0B9 89 E0B8 99 E0B8 95 E0B9 88 E0B8 B2 E0B8 87 E0B8 9B E0B8 A3 E0B8 B0 E0B9 80 E0B8 97 E0B8 A8 หนังสือพิมพ์ https://thunhoon.com category E0B8 AB E0B8 99 E0B8 B1 E0B8 87 E0B8 AA E0B8 B7 E0B8 D E0B8 9E E0B8 B4 E0B8 A1 E0B8 9E E0B9 8C ประกาศบจ https://thunhoon.com category E0B8 9B E0B8 A3 E0B8 B0 E0B8 81 E0B8 B2 E0B8 A8 E0B8 9A E0B8 88 วิดีโอ https://thunhoon.com/category/youtube Infographic https://thunhoon.com/category/infographics แท็กสำคัญเช่นหุ้นปันผล กลยุทธ์ เศรษฐกิจโลก ค้นหาหุ้น https://thunhoon.com search E0B8 AB E0B8 B8 E0B9 89 E0B8 99 เกี่ยวกับเรา https://thunhoon.com/about ติดต่อเรา https://thunhoon.com/contact สมัครสมาชิก https://thunhoon.com/register เข้าสู่ระบบ https://thunhoon.com/login นโยบายความเป็นส่วนตัว https://thunhoon.com/privacy ข้อกำหนดการใช้งาน https://thunhoon.com/terms แหล่งข้อมูลเพิ่มเติมจากหน่วยงานและสื่อชั้นนำ ตลาดหลักทรัพย์เซ็ต กลต.ไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย Reuters Market Asia Bloomberg Asia